รู้
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วพูดตอนนี้เหรอ
ไม่
อ๋อบอกเฉยๆอ๋อโอเค
ไป
ไป
ทุ่มมาสองทุ่มไม่ได้ไปแต่นัดกันแล้วนะ
นัดกี่ทุ่มนะปกติจัดกี่ทุ่มแล้วลืมแล้ว
สามทุ่มจัดสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ไปสามทุ่มไง
จัดสี่ทุ่ม คันหัว สามทุ่มสามทุ่ม สามทุ่มสามทุ่มประมาณนั้น ไม่ได้จัดคริสต์มาสเลยเหรอ
ใช่
เอาแล้วไง
นะ
ว่าแล้วไงต้องให้ทำอะไรทุกอย่างแน่ๆเลย ให้กลับไปจับคริสต์มาสเนี่ย
ให้สวยๆนะ
พรุ่งนี้มาเป็นแซนตี้
จัดเต็มด้วยพวกเนี้ย
เหรอ
จะนั่งตั้งตารอ ไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึง แอล วี เจ อ่ะ
จำไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้มีช่วงไหนบ้างอะ
วันเกิดพี่ทิพย์
ใครอะ
Birthday Happy birthday
คนเกิดเยอะมากเลยอ่ะ
แบบนี้เนาะ
ไม่มันเรียงกันเลยไง
แฮมแฮม
เอานี่ก็ยังไม่ได้รูป
นี่แหละรูปพวกผมนี่แหละดีแล้ว
อะไร
หยอกพี่บีเล่น หยอกพี่
เฮ้ย ลืมเปลี่ยนเกียร์เปล่า
หยอกพี่บีเล่นเฉย
โอ้ยอิ่มอ่ะ ไม่มันกินทุกอย่างเลยนะ พะแนงกล้วยปิ้งสตรอเบอรี่น้ำส้ม กล้วยทอด กินหมดเลย แล้วตอนนี้มันตีกันหมดเลย
ๆก็เจอเลย
หิว
พี่โอนโอนามิ
แล้วพอรีบกินอ่ะ นี่เป็นคนนี่เป็นคนกินเร็วมากเลยนะ นี่เพิ่งรู้ว่าเนทกินเร็วอ่ะ
ที่มันเป็น
ทำไมอ่ะ
ตาเหลือกไหมเมื่อกี้ตาเหลือกไหม
โอโน
ไม่รู้สิ
โอฮานิ
เขาเขียนได้ยัง
เขียนได้แล้วเขียนได้แล้วเขียนแล้ว
โอเค
อ่าอันนี้พี่หนิง อันนี้พี่หนิงฝากมาให้พี่หนิงอยู่นู่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวแม่อะ